อันนี้ก็ น้ำจิ้ม Yakiniku
ไหนลองสิ
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนที่นู่นเลยอ่ะ เราก็ต้องช่วยกันหยิบแล้วล่ะเธอ มีสามถาดเหรอ
ได้ไหมอ่ะ
เธอหยิบถาดที่สามให้เราหน่อย ขอบคุณครับ มาแล้ว อะไรเป็นอะไรบ้างเนี่ย
ปรุงน้ำจิ้มแล้ว อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมูคุโรบุตะ
อ๋อแล้วนั่นก็ผักสาหร่าย
ก็อันนี้น้ำจิ้มวาซาบิ
อ้าว มองกล้องหน่อย เดี๋ยวความคาดหมายมีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟน่ารักเชียว มาแล้ว ซาชิมิหอยจอบ อันนี้แบบพวกกินเย็นๆเนาะ ยำสาหร่าย อันนี้ก็อะไรเต้าหู้อะไรอ่ะ
เต้าหู้เย็น
เต้าหู้เย็น แล้วก็แซลมอนซาชิมิ เฮ้ยหอยเชลล์น่ารักเชียว
เป๊ะมาก
หอยเชลล์ไวกระป๋อง ซีฟู้ดย่าง อืม มาแล้ว เอา เอานั้นออกก่อนไหม นี่ เฮ้ยสลัดน่ากินมากเลย ขอบคุณนะครับ เดินไปแล้วอ่ะหุ่นยนต์ อันนี้รอบสอง ทำไมรอบสองดูมาเยอะมากเลยเนื้ออะไรบ้างเนี่ย
เพราะเราสั่งไปสอง
อันนี้น่าทานมากเลยอ่ะ สลัด Koyama
เนี่ยอกเป็ด
เป็ด ปลาเก๋าแล้วนี่อะไรอ่ะ หมูลูฟี่เหรอ
โห
เนี่ยได้ดูแล้วหมูลูฟี่
มีม่อนกัน
แล้วก็
แกะ
แกะ ซาชิมิแอนหอยจอบ แล้วเราก็สั่งหอยแมงภู่ สรุปหมูลูฟี่คืออะไร
เหมือนหมูปิ้งอ่ะ หมูหมูย่างนมสดอะไร
หมูปิ้งนมสดเหรอขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว
สตรอเบอรี่แล้วก็ไอศครีมนมฮอกไกโด แล้วก็เฉาก๊วยดอนหวาย เฉาก๊วยน่ากินสุด เราสั่งเป็นชุดพรีเมียมเนาะ ก็จะกินอันนี้ได้ทั้งหมด เนื้อวัว แล้วก็ หมู ซีฟู้ด ขอบคุณครับ แล้วก็ พวกผักต่างๆ แล้วก็พวก เฮ้ยมีสลัดมันมีเต้าหู้เย็น
ใช่เราสั่งเต้าหู้เย็นไป
เฮ้ยเราอยากลองกินสลัด Koyama
นะ
อยากลองกินสลัด
ทำเอง
Koyama แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีขนมหวานก็เป็นพวกไอศครีมหวานเย็น เฉาก๊วย เฉาก๊วยดอนหวายก็ด้วยนะ
เหรอ
เออแล้วก็เรา add on อีก เพิ่มอีกเพราะว่า มีของน่ากินก็จะมีเนื้อโจ ฮาราบิ นะอันนี้ก็ add on มีเนื้อแกะมีแซลมอนมีซาชิมิหอยจอบ หอยเชลล์เบคอนเยอรมันลิ้นวัว อันนี้ก็ประมาณนี้ โอเค หลังจากกินมื้อคาวและขนมหวานเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
อิ่มพอดีพอดี เนื้ออร่อยเนื้อกลิ่นหอมดี
ชอบอะไรสุด
ชอบเนื้อติดซี่โครง
ชอบเนื้อติดซี่โครงเหรอ
เพราะว่าเนื้อมันมีหลาย texture
ส่วนเราชอบกิน
แล้วก็หอมมัน
ชอบกินแซลมอนกับเอ็นหอยจอบซาชิมิ
อืม
แล้วก็สลัดผัก
แซลมอนก็อร่อย แซลมอนกินกับสาหร่ายอร่อยมาก
ที่สำคัญนะ ห้าเก้าแปดใช่ป่ะ มีเนื้อแกะด้วยนะ
อืม
เออเนื้อแกะก็อร่อยดี โอเค
อิ่มอร่อยพอดีเลย
ลองมาปิ้งย่างกินกันครับ ไปแล้วครับ